ครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง ชาวร้อยเอ็ดที่เคารพพี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่เลือกพรรคเพื่อไทย ให้เป็นรัฐบาล นะครับกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ใช้เวลาพอสมควรสามเดือนเศษ นะครับ ที่พี่น้องติดตามข่าวมาโดยตลอด ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง แต่จำเป็นต้องรวบรวมเสียง เพื่อตั้งรัฐบาลนะครับเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยก็คือ ต้องการจะนำนโยบาย ที่ประกาศไว้ต่อพี่น้องประชาชน ที่หาเสียงไว้ นำไปใช้ประโยชน์ถ้าหากเราไม่เป็นรัฐบาล เราไม่มีโอกาสได้นำนโยบายไปใช้ประโยชน์นะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยมี พระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยครับ สิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทย ตามที่ท่านนายกเศรษฐาได้ประกาศว่าสิ่งแรกก็คือ จะทำสามเรื่อง หนึ่ง จะลดค่าน้ำค่าไฟฟ้า ค่าสินค้าเกษตร ให้พี่น้องประชาชน เรื่องที่สอง จะนำโครงการที่แถลงไว้ต่อพี่น้องประชาชนอันดับแรกคือหนึ่ง เงิน โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ครั้งใหญ่ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยก็คือ เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจะ มอบให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ใครก็ตามที่มีบัตรประชาชนนะครับรวมทั้งพระคุณเจ้า ที่บวชอยู่มีบัตรประชาชน
ได้เบิด
และมีนัก ผู้ต้องขังในเรือนจำ นะครับที่มีบัตรประชาชนเนี่ย ข้าราชการทุกหมู่เหล่า เราไม่เว้นนะครับจะได้เงินก้อนนี้ทุกคน นำไปใช้ประโยชน์เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในรัศมี จากทะเบียนบ้านหรือจากบัตรประชาชนนี่รัศมีสี่กิโลเมตร นะครับเช่นพี่น้องอยู่บ้านบ้านไหน กับวัดหลักกิโลไปอีกสี่กิโลเมตร มันจะมีเกิดร้านค้าชุมชนขึ้นมานะครับเราจะซื้อของผ่านร้านค้าชุมชนฉะนั้น แจ้งพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับก็คือว่า ท่านจะเตรียมตัวเป็นเป็นพ่อค้า นะครับตั้งร้านชุมชนขึ้นมา รองรับเงิน คนละ หนึ่งหมื่น บาท นั้นเว้นแต่ใครที่ไม่เอาต้องสละสิทธิ์นะครับแจ้งความจำนงมาว่าไม่ชอบแต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือ ต้องการเงินก้อนนี้เนี่ยครับซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไปจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ รัศมีจากบ้านถึงสี่กิโลเมตรซื้อได้นะครับมีอยู่ห้ามอยู่สามเรื่องก็คือหนึ่ง ยาเสพติด เครื่องแอลกอฮอล์เครื่องมึนเมา นะครับเหล่านี้นี่ใช้นี่ เครื่องแอลกอฮอล์เครื่องมึนเมา นะครับ เหล่านี้นี่ใช้นี่ ห้ามเพราะว่าถ้า ซื้อสามอย่างนั้นจะเป็นการส่งเสริม สิ่งที่เป็นไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง พี่น้องซื้อสามารถซื้อได้หนึ่งเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ในครัวเรือน สินค้าเกษตรทั้งหลายโดยเฉพาะปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช นะครับ ใช้จ่ายในครัวเรือนทั้งหมด ไม่ใช่ค่าน้ำมัน ค่าอุปโภคเหล่านี้เนี่ยครับ เพียงแต่ว่า พี่น้องใช้แล้วนี่ ต้องเป็นร้านค้าชุมชนที่จดทะเบียน กับกระทรวงพาณิชย์ จะผ่านระบบภาษี พี่น้องหลายคนก็ถามว่าทำไมจะเอาเงินมาจากไหน ก่อนที่จะมีประกาศนโยบายนี้พรรคเพื่อไทยได้กลั่นกรอง พวกผมได้คุยกันตกผลึกว่า เงินรัฐบาลที่สามล้านล้านเนี่ย รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยครับใช้ไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้พี่น้องได้ได้ แก้ปัญหาเรื่องเรื่องปากท้อง นี่เรื่องแรกครับฉันขอฝากถึงพี่น้องประชาชนพรรคเพื่อไทยทำแน่นอน นะครับคาดว่าจะเริ่มต้น ในไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดก็คือมกราคม มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาคม ช่วงที่เงินจะออกพื้นที่ก็คือในช่วง เคยกลับบ้านครั้งนี้แหละครับถ้าต้องการใช้เงินหมื่นท่านต้องกลับบ้าน ถ้าท่านไม่ต้องกลับบ้านก็ฝากเงินฝากบัตรมา ให้ญาติพี่น้องอยู่บ้านใช้ ทุกครั้งที่มาบ้านแล้วท่านขอเงินกลับเที่ยวนี้ เอาเงินหมื่นมาให้พี่น้องได้ใช้ในหมู่บ้านของตัวเอง ทำไมต้องกำหนดสี่กิโลเมตรเพราะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ชุมชนจริงๆ ถ้าไม่ระบุไว้เนี่ย คนก็จะแห่ไปใช้ที่ห้างร้านค้าที่ ร่ำรวยอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องการสร้าง พ่อค้าคนรุ่นใหม่ ในชุมชน และต้องทำมันเร็วนะครับใช้เงินให้เสร็จภายในหกเดือน เงินห้าแสนล้านเนี่ย จะหมุนเวียนสามรอบนะครับจะเป็นเงินล้านห้าหมุนเวียนในตลาด รัฐบาลก็เก็บภาษี ให้กับพี่น้องประชาชนนี่นี่คือเรื่องแรก นะครับเรื่องที่สองก็คือ จะทำการเรื่องเรื่องเกษตร นะครับจะวางแผนในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้องพี่น้องเกษตรกร นะครับจะเพิ่มราคาสินค้าเกษตรเรื่องค่าปุ๋ยลดปุ๋ย นะครับเพิ่มราคามันสำปะหลังราคาอ้อยยางพาราราคาข้าว นะครับให้พี่น้องของเราอยู่ได้ สุดท้ายถ้าหากประเทศชาติดีขึ้น เราจะคำนึงถึงสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นะครับที่เรียกร้องว่ากันหนึ่งพันถึงสามพันเนี่ย ที่ที่ไม่ทำครั้งแรกเพราะอะไรครับเพราะเงินประเทศชาติไม่มี เราต้องสร้างเศรษฐกิจ ให้เกิดเงินหมุนเวียนก่อน เมื่อประเทศชาติเก็บภาษีได้ เราก็สามารถดูแลสวัสดิการของพี่น้องได้ทันทีครับสิ่งสำคัญก็คือ พี่น้องของเราเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ย รองรับเราจะปรับปรุงเรื่องเรื่องดิน เรื่องน้ำให้ท่านเรื่องต้นทุนการผลิตให้ท่าน เรื่องน้ำมันเหล่านี้นะครับเป็นต้นทุนถ้าทำงานเต็มที่ผมยืนยันว่า นะพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับต้องต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ ที่ติดตามข่าวทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยในการจัดตั้งรัฐบาล ผมเรียนแต่ต้นว่าพรรคเพื่อไทยจำเป็นจะต้องจัดตั้งรัฐบาล ถ้าเราเป็นฝ่ายค้านนี่ ก็ไม่สามารถนำนโยบาย ไปสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ขอฝากพี่น้องทุกคนที่ให้ให้รอนะครับใจเย็นว่าพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่น ท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยมีความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับสร้างความเป็นดีอยู่ดี นะครับถ้าหากพรรคเพื่อไทยทำงานไม่ประสบความสำเร็จ ผลตามมาก็คือผลการเลือกตั้ง อีกสี่ปีข้างหน้า นะครับแต่พรรคเพื่อไทยทำเป็นตามนโยบายที่แถลงไว้ สร้างประโยชน์สู่แก่พี่น้องคนไทยเป็นเรื่องพี่น้องคนไทยจะต้องพิจารณาว่าพรรคการเมืองใด ที่สมควรเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พบกันที่เดิมดิพบกันที่เดิม
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยว
ใช่ครับ มันธรรมดาเด้ครับ
มักกทายกวัดภูมิผู้จัดการร้านพงเจริญจักรยาน โอ้เพื่อมาเอา
โอ้ยพอกันตาโดด
ปากกาปากกาคนเดียวของอะไร
เดี๋ยวกัน
เหมือนเราไม่หลายเลย เยี่ยมเลยมา มาทุกคนมาทุกคน ได้ได้ด้วยกัน
ครับผมครับ เป็นครับปีนี้ครับ
ผู้จัดการประปาผู้จัดการประปาว่าสุดท้ายท่าน
ยอดขอบคุณ
ครับหนึ่งสอง อีกนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงโอเค ครับหนึ่งสองสาม
ครับผมครับ ครับผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับผม
แก้วคนนั้นนั่งในห้อง ครับ แก้วประปาเขาเนี่ยเลย
ครับผม
ไม่การประปาเลย
ครับผม
ผมก็สามารถเดียวกัน ไป เออไปเที่ยงนี่
เอาเลย เอามาทางนี้นะครับ
ก็ได้จ้อย